ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Test TH วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Mini Fortuner 2026 รถยนต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความหรูหรา ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยในขนาดที่กระทัดรัดกว่ารุ่น Fortuner ปกติ Toyota ได้พัฒนา Mini Fortuner รุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อเจาะตลาดคนที่ชื่นชอบ SUV แต่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้นในการขับขี่ในเมือง พร้อมทั้งยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมและความน่าเชื่อถือของตระกูล Fortuner ไว้ครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของ Mini Fortuner 2026 มาในโทนสีดำเงาสุดหรูที่ดึงดูดสายตาทุกคู่ตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่มีความดุดันทันสมัย เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตลงตัวกับตัวถังที่มีเส้นสายคมชัดเน้นความแข็งแกร่งแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว สะท้อนตัวตนของรถ SUV ยุคใหม่ได้อย่างชัดเจนมิติด้านข้างถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เน้นความลู่ลม เพิ่มความสวยงามและช่วยเรื่องแอโรไดนามิก มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความพรีเมียมและสมรรถนะที่มั่นใจ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงยาวที่เชื่อมต่อเข้ากับฝากระโปรงท้าย เพิ่มความหรูหราและทำให้ตัวรถดูมีมิติยิ่งขึ้น กันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีความสปอร์ต ปิดท้ายด้วยสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเสริมความดุดันและเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Mini Fortuner 2026 คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่ให้ความนุ่มสบายและรองรับสรีระได้อย่างดี แผงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานกับเส้นสายที่หรูหรา หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมระบบนำทางและฟังก์ชันความบันเทิงครบครัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความรู้สึกทันสมัยและล้ำสมัย ระบบเสียงจากลำโพงรอบคันถูกออกแบบมาให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Mini Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน โดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลที่ปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและการขับทางไกล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนที่มั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ช่วยให้คุณสามารถขับผ่านทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ด้านความปลอดภัย Toyota ยังคงจัดเต็มเช่นเคย Mini Fortuner 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกการเดินทาง ราคาของ Mini Fortuner 2026 ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะถูกวางในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารุ่น Fortuner ปกติ โดยจะเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ SUV พรีเมียมในราคาที่คุ้มค่าเชื่อว่าเมื่อเปิดตัวในตลาดประเทศไทย Mini Fortuner 2026 จะกลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะมันผสมผสานทั้งความหรูหรา สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีทันสมัยเอาไว้ในคันเดียว Mini Fortuner 2026 จึงเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่มีขนาดกระทัดรัดใช้งานได้คล่องตัวในเมืองแต่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมและความแข็งแกร่งตามสไตล์ของ Toyota Fortuner อย่างแท้จริง